สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Vigilante แปด Second Offense นะผมก็ในจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะ quest ของ Padre Destino นะผมเป็นศาสดา คือเป็นศาสดาที่ยังไง ทำนายวันโลกาวินาศนะก็คือแบบวันโลกแตกอะไรพูดง่ายนะสุดท้ายมันก็ตาย นะสุดท้ายมันตายเองโลกไม่แตกนะตัวมันแตกตายเองนะผมก็ แล้วก็เราเอาชนะ quest ของตัวละครครบแล้วนะผมทั้งสิบห้าตัวนะวันนี้เราจะมาเล่น arcade กันบ้างนะผม arcade กับตัวละครที่ไม่มี quest นะ อ่าเลือกด่านผมเริ่มเนี่ยแหละ Arizona Meteor Crater เนี่ยนะฮะ มาเพราะเรายังเหลือตัวละครอีกสามตัวนะผมที่ไม่มี quest นะของแต่ละกลุ่มนะ ไอ้พวกนี้เราเล่นหมดแล้วนะซึ่งมาวันนี้เราจะเล่นเป็นตัวนี้นะผม Dave Cultsmen นะแหมทุกคนน่าจะรู้ดีอ่ะคือ มันเป็นคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกับ Dave อะใน Vigilante แปดภาคแรกนะที่มันโดนอะไรเอเลี่ยนจับตัวไปนะ แต่นี่มันมาสามคนเลยนะกับรถตู้ของเขานะซานาดูใช่ไหมซานาดู อาร์ วี นะมันเหมือนรถบ้านนะไม่น่าใช่รถตู้อะมันเหมือนแบบ ไหนมาดู stat เนี้ย stat ความเร่งหนึ่งร้อยสิบสี่ความ top speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเออรถคันนี้แปลกรถคันนี้ความเร่งน้อยแต่ความเร็วเยอะ <laughs> มันแปลกเนาะความทนทานเยอะนะสามร้อยสี่การหลบหลีกเรดาร์หนึ่งร้อยสี่สิบสองก็โอเค ไปพร้อมแล้วลุยเลย
Come on, show us a sign, man!
เดี๋ยวแป๊บนึงตะกี้มันทำอะไร มันทำอะไรอะของมันนะ อ่ะ มาผมจะสุ่มนะอันนี้คือสุ่มเลยอ่ะผมเลือกเล่นๆนะเอา อ่า ไอพวกรถสี่ล้อแล้วกัน <laughs> เนี่ยผมเลือกตัวเนี้ยเอาไอพวกรถสี่ล้อจากกลุ่มไหนก็ได้โอเคพร้อมแล้วไปเลย คลิปนี้บอกเลยนะผมว่าจะไม่นานนะเพราะว่าเราแค่มาทดสอบตัวละครที่ไม่ไม่มี quest นะทั้ง อ่าสามตัวนะก็คือตัวละหนึ่ง หนึ่งกลุ่มอะ วันนี้เราเล่น Dave Cultsmen จากกลุ่ม Vigilante ก่อนนะมาพร้อมแล้วลุยเลย ไหนดูรถมันดิโอ้โหรถมันหนักว่ะ <laughs> รถมันหนักความเร่งไม่ค่อยดีอะ คือความเร่งไม่ดีแต่ความเร็วดีมันก็แปลกเหมือนกันนะ อ่ะ มาเอาปืนไฟมาดิ อู้หลอดคล้ายมาเผาก่อนเลย <laughs> อือ อู้อาวุธ ผมอยากได้อาวุธ signature อะทุกคนน่าจะรู้นะผมว่าอาวุธ signature ของ Dave Cultsmen เนี่ยมันคืออะไร โอ้ย โอ้ยโดน Houston Hook ว่ะเฮ้ยปล่อย ปล่อยฉันไป <laughs> ตูม อ่าไปผมอยากได้อาวุธ signature อะอยากลองไอ้นะเรียก ยู เอฟ โอ มาถล่มไอ้พวกเนี้ย ผมไม่รู้นะผมจะเล่นกี่แมตช์นะ แต่ผมรู้แน่ๆเลยคือผมไม่อยากเล่นเยอะนะ โอ้ฮิวสตันอย่าโอ้ยฮิวสตันมันฮิวสตันฮุกผมอีกแล้วเนี่ย เผามัน เออ ขออาวุธ signature หน่อย มาดูซิ นี่ไง Invasion เอเลี่ยนบุก Invasion มาเลยเอเลี่ยนบุก วู้ฮู้ วู้วู้ เรียบร้อยนะ หลอดคล้ายตาย เรียบร้อยฮิวสตันตายนะ โอเค Invasion ไหนอยู่ไหน มาเลยเอเลี่ยน เอเลี่ยนบุก อืม ปุ้ม โอเค เรียบร้อยนะ ดัสซี่เอิร์ธตาย เหลือนีน่าโลโคไป อู้ลอยไปแล้ว อู้ลอยลอยไปแล้ว อ่า ขออาวุธ signature อีกรอบหนึ่งนะ ไปเลยเอเลี่ยน นั่นน่ะ ตูม เหมือนแมงวันกำลังตอมมันอยู่อะ เอาปืนมา Invasion มาเลยเรียกเอเลี่ยนมา โหเนี่ยมันเหมือนแมงวันอะแมงแมงวันโลหะ โอ้ดูมัน อ่า เอา ยู เอฟ โอ ไป บุกมันเลย เอเลี่ยน เฮ้ย โดนด้วยว่ะ โอ้โห เจ๋งว่ะ นะ โอเค จบไปแล้วแมตช์แรกนะ ก็ไม่มีอะไรนะ วู้ โอ้ รถมันค่อนข้างอืดอะ
Give up your earthly possessions, now!
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงพวกมันเป็นอะไร ทำไมมันพูดพร้อมกันหมดเลย โอเค ไป ลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะ เปลี่ยนด่านเอาเป็น Steel Mill Pennsylvania แล้วกัน นะ คือ Arcade เนี่ย เราสามารถเลือกได้เลยนะผมว่า ไอหนึ่งในแปดด่านเนี่ย เราอยากเล่นเป็น เราอยากเล่นเป็นตัวอะไรก็ได้ในด่านอะไรก็ได้นะ โอเค เล่นซ้ำอีกรอบ
Lead the way, oh Dave!
<laughs> นำทางไปเลยเดฟ เดฟอยู่ไหน <laughs> อ่ะ อันนี้ผมขอเป็นกลุ่มไคโยตี้นะฮะ ทุกตัวเลย ดาลัสเตอร์ทีน นีน่าโลโค โมโล หลอดคล้ายผมสู้ไปแล้ว เอาโอบาเกะแล้วกัน ไป เนี่ยฮะก็คือสุ่มตัวละครไปเรื่อยๆนะผมคือเราสามารถเลือกได้เองด้วยว่าเราอยากจะสู้กับใครนะ ไหนดิ อ๋อใช่ถ้าเกิดรถเราคว่ำ กดปุ่มซ้ายหรือขวารัวๆได้โอเค อ่ารถไฟเรายังมีนะฮะ แต่เราไม่ได้มาเล่น quest นะเราเล่น arcade ก็คือทดสอบเฉยๆ คือเล่นเพื่อความสนุกอะไม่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 ได้เล่นเพื่อเก็บตัวละครตัวอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าอาวุธดีๆมาหน่อยมาไหนอยู่ไหน นี่น่า เออเดี๋ยวตะกี้ทำไมผมไม่เลือกบูกี้วะเพราะตะกี้ผมก็สู้นีน่าโลโก้ไปแล้วอะ ไม่เป็นไรช่างมัน ขอฟาร์มอาวุธก่อนนะ อาวุธ signature หน่อยก็ดีนะ ไปเลย ถล่มมัน วู้ฮู้ โอ้ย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 โอ้ทุกตัวมารวมตัวกันตรงนี้หมดเลย มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายถุย <laughs> ไม่ไม่ใช่แล้ว ได้แล้วหาอาวุธก่อนเลยหาผมว่าอาวุธ signature น่าจะมันสุดอะ เออรถไฟมันจะไปจอดปะ เออเดี๋ยวเราไม่ได้เล่น quest <laughs> เราไม่ต้องไอ้นี่ เราไม่ต้องส่งรถไฟไปจอด <laughs> ที่ผมต้องการตอนนี้คืออาวุธ <laughs> โหรถแต่ละคันนี่ต่างต่างต่างคนต่างบินกันได้หมดแล้วเนี่ย เออนี่ กล่องอาวุธเทา เอ้ยไม่ใช่เทาน้ำตาล <laughs> อาวุธ signature อยู่นี่ไปเลย เอเลี่ยนบุก เออนะมีคนคอมเมนต์บอกผมมานะผมในเกม Vigilante แปดภาคแรกว่า Dave นะไม่ใช่หนุ่มเนิร์ดนะผมเรียกมันว่าหนุ่มเนิร์ดอ่ะ ก็คือเหตุผลที่ผมเรียกมันว่าหนุ่มเนิร์ดเพราะว่าเออมันใส่แว่นน่ะแต่จริงๆเขาบอกมานะว่าเป็นหนุ่มฮิปปี้นะซึ่ง ฮิปปี้นี่คือเป็นแบบเดียวกับโบฮีเมียนป่ะผมผมไม่รู้มันคือยังไงเป็นแบบพวกชาวอินเดียนแดงหรืออะไรเงี้ยผมคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ความรู้ตรงนี้ผมน้อยอยู่อะ <laughs> นี่น่าแกบินได้ใช่ไหมอะเอเลี่ยนอุ๊ยผมโดนโอบาเกะฟัน ฟันดาบเลย อ่า ต่างคนต่างตายนะ โอบาเกะตาย นีน่าโลโคตาย ตอนนี้เหลือดาลัสนะ ดาลัสเตอร์ทีน อยู่ไหนเอ่ย ผมว่าผมจะเล่นประมาณสี่แมตช์นะ ไหนอยู่ไหน ดาลัสอยู่ไหน ไหนดาลัสอยู่ไหน อ่า นี่อยู่นี่ เจอตัวแล้ว ไป โอ้ยโอ้ย ขึ้นมา บุกเลย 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 ตูม โอเค เรียบร้อยนะ เนี่ยผมว่า arcade นะฮะ เป็นแบบโหมดที่เราสามารถฟาร์มพวก Salvage Point นะ เพื่ออัปเกรดส่วนต่างๆของรถเราได้นะ ทั้ง
Join us! Join us!
Join us มาอยู่กับเรา ไม่ กูไม่อยากอยู่ <laughs> โอเคมา นะ quest อันที่สาม อ่า เปลี่ยนด่าน เอาเป็นด่าน แกสลี่แบโยไหม อ่ะ เอาเลยแล้วกัน เอาด่านที่ผมเกลียดอะ <laughs> เอาด่านที่ผมเกลียดใน quest อะไรเงี้ย
Lead the way, oh Dave!
อ่ะ ผมสู้กลุ่มไคโอตี้แล้ว ขอกลุ่ม Vigilante มั่ง ผมสู้ชีล่า เอ่อ จอห์นทอล์ก มีใครอีก มีฮิลสตันผมสู้ไปแล้ว เอาคอนวอย แล้วก็ทีมฟาส โอเค พร้อมแล้วไปเลย โห ถือว่าน่าสนใจนะ มันเป็นรถที่แบบ ยังไง ค่อนข้างอืดนะ อ่ะ ผมพูดตรงๆเลย รถของ Dave อะ Dave Cultsmen อะ ค่อนข้างอืดเลย อ่า นี่มันบอกสูตร ไม่เป็นไร ผมไม่ต้องเปิดประตูน้ำนะ <laughs> ผมไม่อยากเปิดด้วยแหละ มันจะเสียเวลาเกินอ่ะ รถ โดยเฉพาะคือถ้ารถอืดแบบนี้ รถไหนที่ความเร่งน้อยอะไรเงี้ย อ่ะ อย่างน้อยเราเรียกเอเลี่ยนไปถล่มทีมฟาสก่อนเลย ตูม ชนชีล่าไป เอเลี่ยน หลุมศพ มีอะไรซ่อนอยู่ อ่า นี่ มีกล่องอาวุธ ได้กับระเบิด ผมไม่เรียกมันว่าอาวุธอะ ไอ้กับระเบิดเนี่ย อืม เออ เอาอาวุธฉันมา อู้ จอห์นทอล์กแกถือจรวดเยอะมาก วู้ฮู้ bye bye โดนไหมเออนั่นแหละ จอห์นทอล์กเดี้ยงไปแล้ว ชีล่ามา มาเลยมาเลยมาเลย ฟิว วิว ฟิวโอ้ไม่โดน มันเก็บมอเตอร์น้ำไปต่อยมันน่ะ สอยมันน่ะสอยมันน่ะ พีเค โอ้ยมันได้ฮิวแล้ว เฮ้ยออกออกจากน้ำก่อนเดี๋ยวเพราะคือถ้าเกิดรถรถเฉื่อยถ้าเกิดโดนน้ำไปนี่โอ้โหมันจะเฉื่อยหนักกว่าเดิมมากเลย อ่าไปอุ้ยอุ้ย ใจเย็นพี่ อ่ะเอา นี่มายิง ผมโฟกัสที่ นั่นน่ะทีมฟาสก่อนเลยเพราะเลือดมันน้อยแต่อาวุธมันร้ายแรงไงที่ผมบอก โหรถผมอืดมาก ผมไม่รู้นะอะไรสำคัญกว่าระหว่างความเร่งกับ top speed อะเอาจริง ความเร่งหรือความเร็วอะไรดีกว่าอะไรอะไรควรเราควรมีมากกว่ากัน ผมต้องการอาวุธด่วนตอนนี้ <laughs> อ่ามีปืนอันนี้อีกแล้ว แจ่มเอา โอ้โหอย่าขับพลาด <laughs> เลี้ยวดีๆหน่อยก็ดีนะ อือตูมโดนไหม อ่าเลี้ยวเอาจรวดมา จรวดโฟกัสที่แชสเอ้ยไม่ไม่ใช่แชสซี่ชีล่าเออชีล่าไปแล้ว เอ้ย ใช้ speed พุ่งหน่อย เออนั่นแหละพุ่งหน่อย เอ้ยอย่าพุ่งลงน้ำดิเฮ้ย อ้าวเออ ขออาวุธนิดนึงศัตรูตอนนี้เหลือใคร เหลือทีมฟาสกับคอนบอยนะมา อัดมันอุ้ยโอ้โห โหแม่ง แตรรถสถานโลกสถานโลกันมากเลยอุ้ยนั่นนั่นนั่นกับระเบิดตัวเอง เฮ้ยอ้าวยางยางแตกเลยยางรถเราแตกเลย คามอนขับเร็วๆหน่อย ไปไปไป อ่ะ กับระเบิดเพราะว่าไม่จำเป็นอ่ะผมผมไม่ควรใช้อ่ะอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า มันมันไม่ได้ไม่จำเป็นหรอกเราไม่ควรใช้หรอก อ่ะเราไม่ต้องเปิดประตูน้ำนะ โอ้ย bye bye อ้าวทีมฟ้านมัน อื้อเผามันเลย อ้าวมันจม แล้วมันไประเบิดตรงนู้น โอเค แล้วแต่เลย <laughs> แล้วแต่มันเลย โอ้ยโอ้ยถล่มมัน ถล่มมัน ถล่มคอนวอย ตูม ตูม เรียบร้อยนะ โอเค แหมน่าสนใจดีนะ ไอ้ Dave Cultsmen เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องไปดูข้อมูลนะว่ามันเป็นใครกันแน่
Join us!
Join us มาอยู่กับเราไม่ เราไม่อยากอยู่ เราไม่อยากอยู่กับพวกแก โอเคมา ลองดูดิ แมทที่สีเล่นที่ไหนดี เอา Alaskan Pipeline แล้วกันนะ คือผมสุ่มแบบมั่วๆเลยนะ คือผมเลือกเองอะ <laughs> เลือกเองแบบสุ่มจริงๆอะ อ่ะ
Come on, show us a sign, man!
อ่ะ ปล่อยให้มันกันไปนะ โอเคมา รอบ รอบนี้รอบสุดท้ายนะจะเป็นกลุ่ม Drifter นะ เอา Astronaut Bob O Garbage Man เอา Chassis Blue กับเอ้ย เอา Agent Chase ดีกว่า เออ เดี๋ยวผม Dusty Earth ไม่เอา ผมเอา Chassis Blue ผมเล่นไปยังวะ Chassis Blue ยังนะ ผมพยายามไม่เอาตัว Heavyweight อะอย่างไอ้ Garbage Man นี่ก็เออ ไม่ดีนะ โอเค พร้อมแล้วไปเลย โอเค มา ดูซิเป็นยังไงมั่งเอ่ย มา ลุยเลย เอาสกีมาก่อนเลย <laughs> เป็นอันลำดับแรกอะอ่ะ เอา damage คูณสองมา อุ้ย สกีผมดับเลย <laughs> damage เยอะไปหน่อย อ่ะ เอาอาวุธ signature มา นั่นแหละ ลุยเลย เอเลี่ยนบุก เอเลี่ยนบุก บุกศัตรูดิ อย่าบุกสถานที่พวกนี้ อย่าบุกพวกสิ่งก่อสร้างนี่ <laughs> อ่ะ เอา damage คูณสองมาอีกรอบหนึ่งอะ ไป อ่ะ อาวุธมาเพิ่มหน่อย ไหนอยู่ไหนเอ่ย อ่า มันอยู่นี่ ไปเลย ไปเลยถล่มมัน อ้าว <laughs> สุดท้ายมันก็ไม่รอดนะ ไปถล่ม Agent Chase ต่อ ไอ้พวกตัวน้ำหนักเบาอ่ะ จัดการมันก่อนเลย อ่ะถล่มมันอีก <laughs> เรียกเอเลี่ยนมาถล่มมันอีก อ่ะเอาจรวด โอ้แชสซี่บลูโอ้ยมันมีอาวุธ signature เออ โอ้มันมีมันมีดาวเทียมเรามี ยู เอฟ โอ อ่ะ โอ้ยทำไมมันมารวมตัวกันตรงนี้เนี่ย โฟ โฟกัสที่แชสซี่ดิ ไปเลยวู้ โอ้ยผมจะตายแล้วเหมือนกันนะเนี่ยแหมรถผมดูทนแต่มันมันมันไม่ค่อยทนน่ะจริงๆแล้ว อ่าตกอะไรมามั่ง อู้ของดี มาตกของดีมาโอ้โน ไปแล้วซิ่งหนีก่อน ขอฮิวนิดนึง มา โอ้ย แม่ทำไมมันมีเอียงวะเนี่ย อืม อ่ะสกีผมชอบดับอะผมไม่รู้ทำไมเอาสกีมา อ่ะไป ไป โอ้โหเลือดมันไม่มีสีเขียวแล้วน่ะไป อู้หวัดดีพาเดรเดสติโน เอ Agent เชสอยู่ไหนอะ อย่าให้มันได้ฮิว นั่นแหละ Savage Point ความเร่งนะเอามา มา อ่ะไปอีก อุ้ย นั่นกลับระเบิดตัวเองด้วยนะขึ้นมาเร็ว เอา เออขอฮิวนิดนึง ไอพาเดรอะตัวอื่นนิดนึงนะเพราะว่าความทนทานมันเยอะ อ่าเก็บมายิง เก็บมายิง อ่าอาวุธอยู่ไหนอีกเนี่ย อ่าขึ้นมาขึ้นมา ขออาวุธอะไรก็ได้อาวุธ signature ได้เลยเลย โอ้โหดูเอเลี่ยนมันลงมาแล้ว เราไม่รู้มันคืออะไรมันเป็นดาวเทียมเรียกแบบยังไงจานดาวเทียมแบบเรียกเอเลี่ยนลงมาจากท้องฟ้าเนี่ย เอ้ยลงมาจากนอกโลกดิเออ โอ้ดูมัน โอ้โหโอ้โอ้โอ้ดูมัน อ่าผมไล่มันนะ ไปเหลืออันเดียวเอาให้มันจบ ถล่มมันเด ตูม เรียบร้อยนะโอเคก็ จบแล้วนะผมกับเอ่อ arcade นะเออมันไม่ใช่ quest นะก็คือผมมาลองเล่น arcade กับนะ Dave Cultsmen นะผมตัวละคร
Join us! Join us!
เออกูไม่ยุ่ง <laughs> Join us เราไม่จอยอยู่แล้วนะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ Vigilante แปด Second Offense ใน อี พี นี้นะผมก็ ไหนมาดูดิ นะเราเล่นอะไรตัวละคร ตัวเนี้ยที่ไม่มี quest นะ Dave Cultsman นะจบไปแล้วนะยังเหลืออีกสองตัวก็คือ Boogie กับ Dusty Earth นะก็มาเดี๋ยวมาเล่นใน อี พี หน้านะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย